ครับผมวันนี้เรากำลังจะดึงสายน้ำหยดนะ หลายคนอาจจะ อยากรู้ว่าวิธีการดึงสายน้ำหยดที่ง่ายๆ หลายคนมันก็เข้าใจแต่มันก็คือการดึงธรรมดา แต่จะทำง่ายๆ มันทำยังไง เดี๋ยวมาดูกัน เลยไปเลย เห็นไหมเราก็ ใช้อุปกรณ์ไม่ต้องอะไรมากมายนะ เห็นไหมเท่ไหม ดึงไปเลย คู่เลย หลายคนงงมันคืออะไร มันคืออะไร มันคือไอ้โต๊ะขาวนั่นเอง <laughs> แต่พอดีโต๊ะขาวมันผุ นะครับ เราก็เลยลอกข้างบนออก นะก็ทำมาเป็นโครงนั่นเอง พอดีเป๊ะเลยนะลากด้านเดียวก็ได้ลากสองด้านก็ได้นะค่อนข้างโอเคเลย ยิงไปปักหลักตรงปลายด้วยนะ ห่างกัน30 เซน อุดจุกให้พร้อมตัดให้เข้าจุกเลย อย่าลืมนะครับ เน้นย้ำก็คือว่า ถ้าหากว่าอากาศร้อนเดี๋ยวต้องยังไงก็ต้องเผื่อไว้สักคืบหนึ่งนะ เพราะว่าเดี๋ยวกลางคืนมันหดนะ โอเค นี่